ชนชน ให้ถามอะไรอ่ะ ท่านรัฐมนตรีครับ เรื่องของ GBC ครับ สรุปความชัดเจนเป็นยังไงบ้างครับท่าน สักหนึ่ง
ก็ความจริงวันนี้ ยังไม่อยากจะพูดนะครับเพราะว่า ไปประชุมจะได้ เขาจะได้ไม่ทราบท่าทีเรานะครับแต่ก็เห็นใจน้องๆสื่อมวลชนกลับไปก็อาจจะถูกบก.ตำหนิถ้าไม่ได้ข่าวไปเลย นะครับ ก็นะครับก็เอาพูดเฉพาะเรื่องข้อเท็จจริงแล้วกันนะครับพูดเฉพาะ ฐานคิดฐานข้อมูลที่ผมมีอยู่ก่อนไปประชุมนะครับแต่ก็เรียนว่าพรุ่งนี้เป็นการประชุมของฝ่ายเลขานะครับ ถ้าฝ่ายเลขาประชุมไม่ได้ตามที่ผมคิดเอาไว้ก็ผมก็ไม่ไป ลงนาม นะครับ ข้อแรกก็คือ อยากจะเรียนสื่อมวลชนว่า พฤติกรรมของกัมพูชาในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมอยากจะย้ำ ประมาณสัก พฤติกรรมนะครับสักห้าข้อย่อย นะครับข้อหนึ่งก็คือ กัมพูชา กองทัพกัมพูชานะครับผิดอนุสัญญาออตตาวา คราวนี้นะครับจากข้อมูลล่าสุดเนี่ยพบว่าผิดในสามเรื่อง คือมีไว้ในครอบครองนะครับ มีทุ่นระเบิดสังหารบุคคลไว้ในครอบครองซึ่งออตตาวาเนี่ยเขาไม่ให้มี นะครับ สองก็ในในประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือมีการผลิตด้วยนะครับก่อนหน้านี้ผมไม่เคยพูดถึงเรื่องการผลิตนะครับแต่หลักฐานพบว่านะครับทหารกัมพูชาเอาทุ่นระเบิดและรถถังมาดัดแปลงเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอันนี้ผมถือว่าเป็นการผลิตด้วย นะครับ แล้วก็ มีการใช้นะครับมีการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเป็นทุ่นระเบิดใหม่ นะครับผมต้องขอบคุณทหาร ขอบใจทหารกัมพูชาบางคนนะครับที่บันทึกหลักฐานเอาไว้ให้เรา นะครับจากการตรวจพบหลักฐานที่ บ้านสามหลังนะครับ ท่านจะพบเห็นเอกสารอยู่ฉบับหนึ่งเห็นไหมฮะที่มีระบุพิกัดนะครับแต่อยากให้สื่อไปดูว่ามุมขวาบนนะจะเขียนว่า สามสิบ ทับสิบทับสองศูนย์สองห้าคือวันที่สามสิบตุลาปีหกแปด ความหมายที่ผมมองอยู่คืออะไรครับ เราเซ็น Joint Declaration ในวันที่ยี่สิบหก แต่มาวางวันที่สามสิบ นั่นคือเขาไม่ได้บัตรตาม Joint Declaration อย่างชัดเจนถูกไหมครับ อันนี้พฤติกรรมข้อหนึ่งพฤติกรรมข้อสองคือ ทหารกัมพูชานะครับใช้โบราณสถานเป็นที่มั่นทางทหารสามที่นะครับปราสาทตาควาย ปราสาทพระวิหาร ปราสาทคณา อันนี้ไม่ต้องอธิบายนะครับเสียเวลาสื่อมวลชนมีภาพอยู่แล้ว อันที่สามนะครับ พฤติกรรมที่สามก็คือทหารกัมพูชาใช้ชุมชนเป็นที่ตั้งยิงอาวุธหนักนะครับก็คือใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เวลายิงเสร็จแล้วก็เข้าที่ตั้งชุมชน สื่อมวลชนนึงได้สงสัยว่าทำไมเราทำลาย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้ก็เพราะเราเคารพกติกาไงฮะเราไม่ไปยิงในที่เป็นที่หมายพลเรือนเพราะนั้นทำให้กัมพูชา ใช้ช่องว่างตรงนี้นะครับใช้ชุมชนเป็นที่ตั้งยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับ พฤติกรรมที่สี่ก็คือใช้อาคารพลเรือนนะครับเป็นที่ตั้งทางทหารและเป็นคลังอาวุธนะครับ แต่ก็ทำให้เรา ยิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะไปใช้พวก ลังสแกมเมอร์นะครับบ่อนคาสิโนเป็นที่ตั้งนะครับเราก็เลย นะครับทำลายที่ตั้งทางทหารเรามุ่งที่ตั้งทางทหารนะฮะเราไม่ใช่ว่ายิงลังสแกมเมอร์เป็นหลักนะครับเพียงแต่ว่าเราทำลายที่ตั้งทหารมันก็เลยลังสแกมเมอร์ก็เลยถูกทำลายไปด้วย อันสุดท้ายพฤติกรรมที่ห้าก็คือกัมพูชามักใช้พลเรือนเป็นโล่ หลายครั้งที่ผ่านมานะครับพลเรือนกัมพูชาทหารกัมพูชานะครับใช้พลเรือนเป็นโล่ ก็คือแม้กระทั่งใช้พลเรือนมาต่อสู้กับเรา นะครับก็คือท่านจะเห็นคลิปใช่ไหมครับที่มีผู้หญิงนะครับใส่เสื้อทหารนุ่งกางเกงสีชมพูนะครับยิงสู้กับทหารไทย อย่างเงี้ยถ้าถ้าสมมุติว่าเราไปทำอะไรแล้วเขาเสียชีวิตกัมพูชาก็จะโจมตี ทหารไทยว่าทำร้ายพลเรือนอย่างนี้ห้าข้อเนี่ยคือฐานคิดของผมนะครับแต่เป็นข้อหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองอยากจะเรียนสื่อมวลชนว่าขั้นตอนที่ผมใช้มาตลอดผมแบ่งเป็นสามขั้นขั้นที่หนึ่งก็คือ พยายามเจรจาก่อนนะห่วงก่อนกรกฎาห่วงก่อนยี่สิบสี่กรกฎาคมหกแปดเนี่ยผมพยายามเจรจานะครับ รัฐบาลกัมพูชาทราบดีว่าผมนี่แหละเป็นคนที่พยายามเจรจานะครับเพื่อใช้วิธีสันติ นะครับเพราะหลักคิดของผมในฐานะผมเป็นทหารเก่าเนี่ยหลักคิดมีอยู่ข้อหนึ่งว่าการชนะโดยไม่ต้องรบดีที่สุดนะครับ ชนะโดยไม่ต้องรบ แต่หลักคิดข้อที่สองก็คือเมื่อรบต้องชนะ นะครับอันนี้คือหลักคิดของผม อันนี้อยากจะเรียนให้สื่อมวลชนได้รับทราบนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนระยะที่หนึ่งที่แก้ปัญหาก็คือนะครับก็คือใช้วิธีสันติใช้การเจรจาให้เขาถอนกำลังออกไปเพื่อจะได้ไม่ต้องรบกัน แต่พอหลังจากยี่สิบแปดกรกฎาคมหยุดยิงแล้วเนี่ยนะครับก็คือเป็นระยะที่สองที่ผมคิดก็คือพยายามหยุดยิงในเมื่อปะทะกันแล้วนะครับก็มองเขาในแง่ดีว่าอ่ะมันอาจจะไม่เจตนาที่จะมาลุกลานเรานะครับ ก็ก็เจรจาหยุดยิงนะครับ แต่นะครับจากหลักฐานเนี่ย ปรากฏว่าหลักฐานที่ชัดที่สุดก็คือหลักฐานเมื่อกี้เนี่ยที่ว่าหลังจากยี่สิบหกตุลาคมแล้วเนี่ย ลงนาม Joint Declaration แล้วแต่ยังมาวางทุ่นระเบิด สังหารเราอีกนะครับตรงนี้ผมถือว่าเขา คุยไม่รู้เรื่องแล้วนะครับคือเขาไม่มีความจริงใจแล้วมันคือพิสูจน์มาตามระยะระยะต่างๆเพราะตอนนี้อยู่ในระยะที่สามซึ่ง ท่านคงนึกออกนะว่าการเจรจาในครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้น จากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย เมื่อเช้านะครับเมื่อคืนก็บางพื้นที่เขาก็ยังระดม บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงมาฝั่งเรา แล้วประธานสภาฮุนเซนก็ยังพูดว่าพร้อมที่จะรบระยะยาว แต่ขณะที่รัฐบาลประกาศว่าพร้อมหยุดยิงอย่างเงี้ยแล้วจะทำให้เราเชื่อใจได้อย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นการประชุมครั้งนี้ นะครับในครั้งต่อไปเนี่ย ผมยืนยันกับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับว่า เราก็ยังยึดหลัก Joint Declaration อยู่นะครับแต่คงไม่เหมือนเดิมอ่ะคงต้องลงรายละเอียดที่มากกว่านี้บางข้ออาจจะไปปล่อยไปอีกระยะหนึ่งนะครับ อันนี้คือสิ่งที่บอกได้นะครับ แต่ อยากที่จะให้สื่อมวลชนเนี่ย เชื่อมั่นนะครับเรียนผ่านไปยังผ่านสื่อมวลชนไปยังพี่น้องประชาชนขอให้เชื่อมั่นในคณะ GBC นะครับว่าเราจะปกป้องอธิปไตย ปกป้องผลประโยชน์ของชาติ แล้วก็ยึดถือกฎหมายระหว่างประเทศ นะเพราะว่า จากห่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมมองว่าเราต้องอยู่กับกฎหมายนะครับอยู่กับกฎหมายระหว่างประเทศเพราะว่าพอถึงเวลาตรงนี้ ผมมองว่า ก็ไม่มีประเทศไหนนะที่มายืนเข้าข้างเราจริงๆนะครับ ทุกคนพูดเหมือนเป็นกลางนะครับแต่เหมือนกับไปยืนฝั่งกัมพูชาแล้วพูดให้เป็นกลาง ก็คือ เขาก็ฟังข้อมูลทางกัมพูชาแล้วเขามองว่าเราเป็นประเทศใหญ่ที่ไป ลุกลาน ผมยืนยันนะครับในฐานะที่รับผิดชอบทางนโยบายเนี่ยเราปกป้องตัวเองนะครับ เราป้องกันตนเองนะครับด้วย ยึดหลักกฎบัตรสหประชาชาติข้อห้าสิบเอ็ดนะครับ ด้วยความจำเป็นและได้สัดส่วนนะครับยืนยันตรงนี้เลยขอให้สื่อมวลชนสบายใจได้ขอพี่น้องประชาชนสบายใจได้เพราะว่าผมผมผมมั่นใจแล้วว่าเราต้องยึดกฎหมายระหว่างประเทศนะครับไม่มีประเทศใดที่มาเข้าข้างเรา สิ่งที่ผมมองอยู่ก็คือ ผมไม่เห็นมีประเทศไหนที่ประประนามกัมพูชาว่าทำไมมาวางทุ่นระเบิด ในในเขตของไทยนะครับแต่ได้แต่มา พูดว่าขอให้ไทยนะครับ ลดการใช้อาวุธนะครับลดความรุนแรงซึ่งตรงนี้ผมทราบแล้วเพราะฉะนั้นผมมั่นใจแล้วเราเดินประเทศไทยเราเดินมาถูกทางแล้วเราอยู่กฎหมายเพราะฉะนั้นกฎหมายนั่นแหละคือเอ่อ ที่พึ่งของเราได้นะครับกฎหมายระหว่างประเทศนะอันนี้ขอให้สื่อมวลชนเข้าใจนะครับก็คงคิดว่าแค่นี้นะครับคงไม่พูดอะไรมากกว่านี้เดี๋ยวเขาก็จะนะครับทาง มันก็จะทำให้การประชุมของฝ่ายเลขาเนี่ยจะลำบากนะครับเพราะผมพูดซะลงรายละเอียดไปหมดอันนี้ที่สิ่งแต่สิ่งที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้มันคือข้อเท็จจริงแต่เพียงแต่ว่าผมเอาข้อเท็จจริงมาให้สื่อมวลชนได้ ลงไปดูรายละเอียดเท่านั้นเองนะครับผมจะไม่พูดในรายละเอียดเพราะว่าผมมั่นใจว่า สื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยแค่พูดหัวข้อเนี่ยท่านเข้าใจทันทีเลยมันเพียงแต่ว่าท่านทำความฝากทุกท่านนะครับทำความเข้าใจกับสังคมทำความเข้าใจกับคนไทยทำความเข้าใจกับชาวโลกนะครับว่าเนี่ยจากข้อเท็จจริงตรงต่างๆเหล่านี้นะครับ
บิ๊กเล็กครับทำไมเขาเขาเชื่อต่างชาติเขาเชื่อเขมรมากกว่าเชื่อเราอะ
โอเค ก็จริงๆผมก็ไม่อยากจะพูดก็ก็พูดจากข้อมูลที่มีอยู่ครับก็คือประการที่หนึ่งก็คือ จริงๆก็ไม่อยากจะพูดนะเพราะพูดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดตรงนี้ไปเดี๋ยวก็ผมก็โดนทัวร์ลงอีกนะครับก็คือมี นักวิจารณ์นะครับหลายคนที่พูดด้วยท่าทีที่รุนแรงมาตลอดนะครับพอเรา พอเราป้องกันตนเองเขาคิดว่าเราเตรียมการเอาไว้ เข้าใจไหมครับผมพูดแค่นี้นะครับอย่าให้ผมพูดมากกว่านี้นะครับเพราะคราวก่อนผมพูดไปทิ้งก็มีโดนสวนกลับมาทางสื่อต่างๆประการที่สองก็คือกัมพูชาเขาก็ใช้ล็อบบี้ยิสต์นะครับ แต่ผมมั่นใจนะครับผมตัวผมเองเนี่ยแต่รัฐบาลจะใช้หรือไม่นะผมไม่ทราบนะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยผมเชื่ออยู่หลักข้อหนึ่งว่าความจริงสู้ได้นะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นนะครับสื่อมวลชนจะเห็นว่าผมใช้ความจริงสู้นะครับบางทีพูดไปผมก็แม้กระทั่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ของผมเองก็ยังเตือนผมว่า ไม่อยากให้พูดเพราะพูดไปก็โดนด่าโดนด่าแล้วก็จะท้อแต่ผมบอกว่า ผมใช้ความจริงเข้าสู้นะครับ ในที่สุดแล้วเนี่ยพอ วันเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะเป็นฟุตปรินท์อยู่นะครับจะมันสามารถพิสูจน์ได้เพราะฉะนั้นผมถือหลักตรงนี้นะครับเพราะผมมั่นใจแล้วก็ผมขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ ผมประเมินว่าหลังจาก ระยะเวลาผ่านไปเนี่ยสื่อมวลชนเข้าใจมากขึ้นแล้วผมต้องขอขอบพระคุณแล้วแบบที่ผมเคยพูดเอาไว้อะ ผมเชื่อมั่นในขีดความสามารถของสื่อมวลชนไทยนะครับอยากให้สื่อมวลชนไทยเนี่ยต่อสู้ทาง ข้อมูลข่าวสารกับฝ่ายกัมพูชานะครับเพราะว่าผมเรียนได้เลยนะครับว่า ความตึงเครียดครั้งนี้มันไม่ใช่มิติด้านการทหารด้านเดียว นะครับขณะนี้เราสู้ด้านการทหาร นะครับด้านการเมืองทั้งการเมืองในประเทศการเมืองระหว่างประเทศ ด้านการต่างประเทศนะครับด้านสงครามด้านสังคมจิตวิทยาแล้วก็ ด้านสงครามข้อมูลข่าวสารสนามรบเรามีหลายแห่งนะครับผมครั้งนี้กระทรวงกลาโหมนะครับผมได้ตั้งศูนย์แถลงการร่วมที่ช่องห้านะครับโดยระดม คนที่มีความสามารถมาแถลงการนะครับปัจจุบัน สถานการณ์คลี่คลายลงเล็กน้อยนะครับก็ปรับเวลาเหลือเวลา สิบสี่นาฬิกาอยากให้สื่อมวลชนติดตามตรงช่องนั้นผมระดมบุคคลที่มีความสามารถของกองทัพมาแล้วนะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากกองทัพอากาศได้ให้ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับมาเป็นหัวหน้าทีมนะครับก็พยายามเต็มที่แล้วเพราะผมมองสนามรบครั้งนี้มีสามสนามหนึ่งสนามรบที่ชายแดนสองสนามรบด้านการต่างประเทศสามสนามรบด้านข้อมูลข่าวสารแต่สนามรบด้านข้อมูลข่าวสารเนี่ย ผมหวังพึ่งสื่อมวลชนด้วยนะครับอยากให้สื่อมวลชนช่วยด้วยนะครับเราต้องเอาชนะข้อมูลในสนามรบข้อมูลข่าวสารได้ทุกท่านในที่ยืนตรงนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งในกำลังรบของผมนะครับผมขอเชิญชวนครับขอบคุณครับ
ท่านคะคือตอนนี้สถาปนาพื้นที่เนี่ยเราได้เกือบครบหรือยังคะ
ก็ทราบจากกองทัพว่านะครับก็
ค่ะ สำหรับเนินสามห้าศูนย์นี่ก็คือ เป็นของเรา
ครับก็นั่นแหละฮะตามข้อมูลตามสื่อ
คือจนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบสี่เนี่ยแนวรบทุกแนวก็ยังคงปฏิบัติภารกิจเหมือนเดิมถูกต้องไหมครับ
ก็ตราบใดที่กัมพูชายังยิงอยู่ก็เมื่อเช้ายังยิงอยู่เมื่อเช้าสอบถามกองทัพให้หนึ่งก็ยังยิงอยู่นะครับคือเขายังยิงมาที่เราอยู่นะเราก็ตอบโต้ตามความจำเป็นและได้สัดส่วนนะครับกองทัพที่สองที่ตาควายเติมมันทมก็ยังยิงอยู่ ที่เงียบอยู่ก็คือทางด้านจันทบุรีตราดเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น ขอบคุณนะทำให้ผมนึกขึ้นมาได้นะครับ การประชุมครั้งนี้เราขอประชุมที่จันทบุรีเพราะว่าเจ็ดจังหวัดคราวนี้นะครับ ตั้งแต่อุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีตราดเนี่ยเจ็ดจังหวัดเนี่ยมีที่จันทบุรีที่การรบเบาบางที่สุดหรือแทบจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัยเราก็ขอประชุม GBC ที่ จันทบุรีเพราะคราวแล้วเนี่ย ผมก็ไปที่เกาะกงข้ามไปที่เกาะกงซึ่งสื่อมวลชนก็เป็นห่วงว่าไม่อยากให้ไปนะคราวนี้ก็เป็นรอบที่เขาต้องข้ามมาที่จันทบุรีนะครับแต่เราก็พยายามที่จะ คลายความกังวลของเขาโดยบอกว่าประชุมตรงชายแดนเลยก็ได้ที่จันทบุรีนะครับทีนี้ก็ฝาก สื่อมวลชนเรียนไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับก็ขอให้ ได้รับรองในความปลอดภัยนะครับของคณะเจ้าที่จากฝ่ายกัมพูชานะครับผมถือโอกาสนี้พูดออกอากาศไปนะครับว่าขอให้ฝ่ายกัมพูชาได้มั่นใจในความปลอดภัยนะครับเพราะว่าคนไทยเราแยกออกนะครับการรบก็ส่วนการรบนะครับการเจรจาก็ส่วนการเจรจาเพราะปัจจุบันท่าทีกัมพูชาก็ยังกังวลในเรื่องความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นขอให้สื่อมวลชนช่วยกันทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับให้เขาปลอดภัยทั้งอาวุธปลอดภัยทั้งคำพูดปลอดภัยทั้งท่าทีนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอให้เป็นสนามสนามด้านการต่างประเทศนะครับเราต้องแยกสนามนะครับสนามการรบชายแดนสนาม การต่างประเทศสนามข้อมูลข่าวสารนะครับเราเราสู้ในแต่ละรูปแบบตามบริบทของสนามนั้นๆไม่ใช่เอาสนามต่างประเทศแต่มีเอาอาวุธเข้ามาปนด้วยหรือว่าเอาการเอาสงครามข้อมูลข่าวสารมาใส่สนามต่างประเทศอย่างเงี้ยผมไม่อยากให้เอามาปนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ขอเชิญชวนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับได้ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีว่าขอให้นะครับรับรับรองในความปลอดภัยของคณะเจรจาที่จะเดินทางมานะครับในประเทศไทยนะครับ
คือความกังวลของเขาเนี่ยคือเขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะมาถูกไหมพี่
ก็ ไม่ทราบว่าเขาตัดสินใจหรือยังนะครับแต่เขาท่าทีของเขากังวลนะครับก็จริงๆก็เหมือนเราอะนะครับตอนที่ผมจะไปเกาะกงสื่อมวลชนก็กังวลห่วงผมเหมือนกันนะครับไม่ใช่ห่วงผมห่วงลูกน้องผมนะครับว่าจะไปเกาะกงแล้วจะเป็นอะไรไหมแต่ผมก็ไปเพราะว่าเราก็ต้องประเมินเราก็ต้องทดสอบท่าทีเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นขอให้ทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยนะครับ มั่นใจนะครับว่าในความปลอดภัยเพราะจริงๆก็ไม่ได้เข้ามาในพื้นที่ชั้นในนะครับก็คือตรงชายแดนนั่นแหละนะครับครับขอบคุณครับ
แล้วมึงตีคะค่ะ
พอแล้วจ้ะ
อะไร